ตอนที่ 33 ไม่ทันได้จีบ ในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ นิโคตินเดินกลับเข้ามาในห้อง เขาประคองน้ำหอมให้ลุกขึ้นนั่ง หญิงสาวตัวเริ่มเย็นลงแล้ว แต่ก็ยังมีรุมๆอยู่บ้าง อย่างไรเสีย เขาก็ต้องให้เธอกินยาลดไข้อยู่ดี นิโคตินจ้องมองชุดนอนที่หญิงสาวสวมใส่ น่าจะเป็นชุดนอนของรสริน มันดูเซ็กซี่ ขยี้ใจสุดๆ เป็นชุดสายเดี่ยว เนื้อผ้าบางเบา แต่น้ำหอมใส่บรากับแพนตี้ตัวจิ๋วลายลูกไม้ ที่เขารู้ก็เพราะว่าชุดนอนบางขนาดนั้น เห็นทะลุปลุโปร่งไปถึงข้างใน กินยาหน่อยนะ แล้วหอมจะได้นอนพัก น้ำหอมเอ่ยขึ้น ก่อนจะขยับเปลือกตาบาง จ้องมองหน้าเขา นิโคตินหยิบยาขึ้น พร้อมใส่ปากให้แก่เธอ จากนั้นก็ให้เธอดื่มน้ำตาม น้ำหอมทำตามเขาอย่างว่าง่าย เธอกินยาเสร็จแล้วก็ล้มตัวลงนอน ขอบคุณนะติน เธอฉีกยิ้มให้กับเขา ไม่เป็นไรจ้ะ มากกว่านี้ตินก็ทำให้ได้ ตินเช็ดตัวให้หอมอีกรอบนะ นิโคตินเอ่ย พร้อมกับหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดตัวให้แก่เธอ เขาทำอย่างเบามือ พร้อมกับบรรจงเช็ดตัวให้เธอ ยังปวดหัวอยู่ไหม ไม่แล้วล่ะ ดีขึ้นแล้ว น้ำหอมเอ่ย พร้อมกับจับต้นคอของตัวเองเบาๆ เหงื่อของเธอเริ่มผุดตามใบหน้างาม เธอลุกขึ้นนั่ง พร้อมกับสลัดผ้าห่มออกจนพ้นตัว เหงื่อเธอไหลลงมาตามซอกคอ ไหลลงจนชุ่มชุดนอนของเธอ หอม หอมเป็นอะไรหรือเปล่า นิโคตินขมวดคิ้ว พร้อมกับเอ่ยถาม นายร้อนไหม ทำไมหอมรู้สึกร้อนแปลกๆ น้ำหอมเอ่ย พร้อมกับใช้มือลูบไปตามต้นคอของตัวเอง สายเดี่ยวของชุดนอนข้างหนึ่งหลุดจากบ่า จนเผยให้เห็นเนินอกอวบขาวเนียนที่ซ่อนอยู่ใต้บราลูกไม้ ไม่นะ เดี๋ยวตินลดแอร์ให้ หอมว่าหอมขออาบน้ำดีกว่า อย่าเลยหอม หอมไม่สบายอยู่นะ เช็ดตัวดีกว่าไหม ตัวยังรุมๆอยู่นี่ ไม่ ไม่ หอมร้อน น้ำหอมเอ่ย พร้อมกับลุกขึ้นยืน แล้วเดินตรงไปยังห้องน้ำ เหงื่อของเธอมันไหลไม่ยอมหยุด น้ำหอมรีบถอดชุดนอนจนพ้นตัว ตามด้วยชุดชั้นใน เธอรีบเปิดน้ำจากฝักบัว รดตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เริ่มใช้มือบีบที่ปทุมฐานคู่งาม แต่มันไม่ได้ทำให้เธอคลายความรู้สึกตอนนี้ได้เลย เธอใช้มืออีกข้างลูบไปที่ดอกกุหลาบอวบอูม กลับไม่ทำให้ความต้องการที่มีอยู่ในกายลดน้อยลงไปได้ เธอใช้มือลูบคลึงอยู่แบบนั้นชั่วครู่ ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเสียวซ่านแทบขาดใจ เธอใช้เวลาอาบน้ำอยู่นาน แต่ความต้องการกลับไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลย เสียงเคาะประตูห้องน้ำดังขึ้น น้ำหอมชะงัก ก่อนที่จะค่อยๆหยิบชุดคลุมมาสวมใส่ จากนั้นก็เดินไปที่ประตู มีอะไร ตินจะใช้ห้องน้ำเหรอ เปล่า หอมเป็นอะไรไหม อาบน้ำนานเกินไปแล้วนะ เปล่านี่ หอมเสร็จแล้วล่ะ น้ำหอมเอ่ย พร้อมกับข่มอารมณ์ที่พลุ่งพล่านในกายของเธอ เธอเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้าที่มีชุดนอนบางเบา กับเสื้อเชิ้ต น้ำหอมเริ่มบิดกายไปมา เป็นอะไร ถ้าใส่ชุดแบบนั้นไม่ได้ ก็ไม่ต้องใส่ นอนดีกว่านะ นิโคตินเดินมาจับมือเธอ แล้วพาไปยังเตียงนอน พร้อมกับดึงเธอไปนั่งตัก นายจะทำอะไร เธอมองหน้าเขาตาตื่น แม้ภายในกายของเธอจะร้อนรุ่ม ราวกับไฟสุมทรวง เธอพยายามฝืนความต้องการของตัวเองอย่างหนัก นิโคตินกอดเธอแนบชิด จนเธอรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ใจของเธอมันเต้นแรงไม่เป็นระสำเลยตอนนี้ เขาโอบกระชับแน่น พร้อมกับลมหายใจร้อนๆเป่ารดที่ต้นคอของเธอ น้ำหอมใช้ต้นขาหนีบกันเอาไว้ เมื่อความต้องการของเธอมันประทุมากขึ้นกว่าเดิม จนเธอรู้สึกเสียวซ่านไปหมดทั้งกาย อุ๊ย เธอร้องออกมาเบาๆ เมื่อเขาจับเธอหันหน้ามานั่งทับที่ตักขาของเขาแทน เธอจ้องริมฝีปากหนา พร้อมกับกัดปากตัวเองเบาๆ หอม อย่าทำหน้าแบบนี้สิ ตินไม่ไหวนะ เขาเอ่ยเสียงกระเซาพร้อมกับฝังจมูกที่แก้มชมพูระเรื่อของเธอ ยิ่งเขากอดแนบชิด จนหน้าอกและหน้าท้อง แนบจนแทบจะเป็นร่างเดียวกัน หญิงสาวก็ยิ่งรู้สึกทรมาน ติน น้ำหอมเอ่ยเรียกชื่อของเขาเบาๆ นิโคตินเลื่อนมือมาคลึงที่สะโพกงาม พร้อมกับบีบเค้นแรงๆ แค่เขาสัมผัส เธอก็ร้องครวญครางออกมาด้วยความกระสัน เป็นไรหรือเปล่า เขาเอ่ยถาม แต่จมูกก็ยังคลอเคลียอยู่บนพวงแก้มของเธอ น้ำหอมบิดตัวไปมา พร้อมกับถูเนินสวาทกับท่อนแกร่งที่อยู่ตรงหว่างขาของเขา แม้ว่าจะมีกางเกงกั้นอยู่ก็ตาม แต่เธอก็รับรู้ถึงแก่นกายที่มันแข็งอยู่ในนั้น เธอถูอยู่แบบนั้นจนลืมความอายหมดสิ้น ติน หอม หอม หอมต้องการ เธอกัดปากจนเจ็บ ก่อนที่จะพูดออกมา นิโคตินถึงกับขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขามองหน้าเธออยู่นาน ก่อนที่จะยกยิ้มมุมปากเบาๆ ต้องเป็นฝีมือพี่ชายตัวดีของเขาแน่ๆ ให้ตินช่วยเหรอ เขาเอ่ย พร้อมกับยกมือขึ้นมา บีบคางหญิงสาวเบาๆ เขาเองก็ต้องการไม่ต่างจากเธอ เขาจ้องหน้าเธอ พร้อมกับบรรจงจูบที่ปากของเธอ น้ำหอมเผยอปากเพื่อให้เขาสอดลิ้นเข้ามา นิโคตินสอดลิ้นเข้าไปในโพรงปากของเธอ พร้อมกับละเลียดชิมรสหวาน เข้ากลางในลำคอ เมื่อได้ลิ้มชิมรสจากริมฝีปากบางอีกครั้ง แม้จะด้วยฤทธิ์ยาลดไข้หรือด้วยอะไรก็ช่าง เขาเองก็ยินดีที่จะได้ลิ้มรสมันอีกครั้ง เพราะเขาโหยหาเธอมาตลอด นึกขอบคุณผู้เป็นพี่ชายอยู่ในใจ ที่ทำให้เขาได้ละเลียดชิมรสหวานจากปากอวบอิ่มของหญิงสาวอีกครั้ง นิโคตินจูบเธออยู่นานมาก ก่อนที่จะผละออกพร้อมกับฝังจมูกลงพวงแก้มของเธออย่างรักใคร่ สูดดมกลิ่นหอมจากร่างกายเธอ สูดดมจากปลอยผมไปจนถึงซอกคอ จนทำให้น้ำหอมรู้สึกสยิวมากกว่าเดิม ติน หอม หอมรู้สึกต้องการไปทั้งตัวเลยล่ะ ติน หอมต้องการ เธอเอ่ยเสียงกระเซาพร้อมกับฝังจมูกตามซอกคอของนิโคตินเช่นกัน ช่วยทำให้หอมหายจากอาการบ้าๆนี้ที เธอกัดปากพร้อมกับเอ่ยออกมา เธอรู้สึกเร่าร้อนที่ดอกกุหลาบภายในของเธอมันตอดรัด จนรู้สึกเปียกแฉะไปหมด แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังนะ ได้ตินแล้ว หอมต้องรับผิดชอบตินด้วย เขาเอ่ยออกมา พร้อมกับใช้มือดึงเชือกชุดคลุมของเธอออก พร้อมกับเหวี่ยงทิ้งไปอย่างไม่ใยดี จนเผยให้เห็นปทุมฐานคู่งามของเธอ แรงหายใจส่งผลให้มันกระเพื่อมตามจังหวะที่หายใจ ได้โปรด ติน ช่วยหอมหน่อย เธอเอ่ยคำวิงวอน สวยจัง หอมยังสวยเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ นิโคตินจับเธอนอนหงาย เขาซุกไซที่ต้นคอ มือข้างหนึ่งลูบที่ดอกกุหลาบอวบอุ่มของเธอ ก่อนจะใช้มือลากผ่านช่องทางรักของเธอ น้ำหอม ตัวสั่น เลือดแห่งกลกามแผ่ซ่าน ความเสียวสะท้านจู่โจม อย่างไม่อาจจะห้ามได้ เสียงหวานครางออกมาเบาๆ นิโคตินลากนิ้วผ่านช่องทางรักเบาๆ ก่อนที่จะบีบคลึง น้ำหอมถึงกับบิดกายไปมา นิโคตินคลึงสลับลากนิ้ว ร่างกายของเธอเกร็งอย่างหนัก ช่องทางรักของเธอมีน้ำหวานไหลออกมาไม่ขาดสาย ยิ่งได้ยินเสียงคราง นิโคตินก็ยิ่งชอบใจ เขาสอดนิ้วเข้าไปในช่องทางรักของเธอช้าๆ ก่อนที่จะขยับนิ้วเข้าออก เพียงแค่นั้น น้ำหอมแทบใจจะขาด เขาตามมาทาบทับร่างของเธอเอาไว้ พร้อมกับงับยอดปทุมทันของเธอ ส่วนนิ้วก็ยังขยับเข้าออกอย่างชำนาญ เธอกัดปาก พร้อมกับใช้มือจิกผ้าปูที่นอนแรงๆ เพื่อบรรเทาความเสียวสยิว ยิ่งนิโคตินขยับนิ้วเข้าออก เธอยิ่งรู้สึกทรมาน เพราะความเสียวมันแล่นพล่านไปทั้งตัว นิโคตินใช้ลิ้นปัดปลาย สลับกับดูดดึงยอดปทุมฐานของเธอ น้ำหอมยิ่งรู้สึกเกร็งอย่างหนัก เขารัวนิ้วเข้าออกน้ำหอมถึงกับร่อนสะโพกด้วยความเสียวกายของเธอมันร้อนรุ่มราวกับมีเปลวเพลิงแผดเผาความกระสันถาโถมร่างกายสั่นเกร็งอย่างหนักจนเธอเริ่มจะถึงฝั่งฝันตินหอมหอมไม่ไหวแล้วนะเธอกรีดร้องออกมาอย่างสุขสมพร้อมกับหอบหายใจแรงถึงจะได้ปลดปล่อยไปแล้วแต่ความต้องการภายในกายของเธอก็ยังไม่ลดน้อยลงเลยน้ำหอมจับนิโคตินนอนหงายจากนั้นเธอก็ขึ้นคร่อมร่างของเขาเอาไว้นายชักช้าหอมทำเองน้ำหอมถอดเสื้อผ้าของเขาออกอย่างรวดเร็วนิโคตินมองการกระทำของเธอพร้อมกับหัวเราะออกมาเบาๆเพิ่งจะเห็นเธอร้อนแรงก็วันนี้ล่ะช้าๆก็ได้วันนี้ตินอยู่ให้กินทั้งคืนนิโคตินเอ่ยพร้อมกับลูบแก้มของเธอเบาๆน้ำหอมจับแก่นกายที่มีเส้นเลือดปูดโปนพหัสชูชันแล้วค่อยๆถูไถไปกับช่องทางรักของเธอเพียงแค่ได้สัมผัสส่วนนั้นเธอก็รู้สึกเสียวแทบขาดใจเธอค่อยๆดันแก่นกายของเขาให้เข้าไปในช่องทางรักของเธอนิโคตินถึงกับดิ้นพล่านเพราะภายในของเธอมันตอดรัดรุนแรงน้ำหอมเริ่มขยับสะโพกยิ่งเธอเร่งความเร็วยิ่งทำให้เธอรู้สึกดีชายหนุ่มครางออกมาแทบไม่เป็นภาษาร่างของเธอกับเขาสอดประสานเพลิงสวาทถาโถมอย่างไม่อาจจะห้ามได้นิโคตินพลิกเธอนอนหงายพร้อมกับยกขาของเธอพาดบ่าเขารัวเอวสอบใส่เธออย่างบ้าคลั่งเร็วเร็วอีกหน่อยเร็วอีกนิดน้ำหอมเอ่ยเร่งเขาเธอใช้มือจิกบ่าของเขาแรงๆถ้าแรงกว่านี้ถ้าเร็วกว่านี้ตินกลัวว่าหอมจะไม่ไหวนะเขาเอ่ยเสียงแหบพร่าน้ำหอมฟังรู้สึกชอบใจกับน้ำเสียงของเขาขึ้นมาไม่กลัวไม่กลัวหรอกหอมไหวถ้างั้นพร้อมกันนะที่รัก ทั้งสองกรีดร้องออกมาอย่างสุขสมนิโคตินจับเธอนอนคว่ำและยกสะโพกขึ้นเขาสอดแก่นกายร้อนเข้าไปในช่องทางรักของเธออีกครั้งก่อนที่จะเริ่มรัวเอวสอบวันนี้เราจะมีความสุขกันทั้งคืนได้ตินแล้วหอมอย่าลืมต้องรับผิดชอบตินด้วยนะเขาเอ่ยพร้อมกับจูบที่แผ่นหลังของเธอเบาๆบทเพลงสวาทบรรเลงขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่ากว่าจะได้นอนก็เกือบเช้าตัดมาที่ตอนเช้าโรสลินกับนิโคลัสนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารโดยมีเด็กๆนั่งอยู่ข้างๆไม่ไกลจากพวกเขาทั้งสองแม่หอมยังไม่ลงมาเลยเดี๋ยวปะทูขอไปดูแม่ก่อนนะครับปะทูเอ่ยพร้อมกับทำท่าทางจะลุกขึ้นยืนไม่ต้องหรอกครับลุงโคไปดูมาแล้วแม่หอมไม่สบายนะพ่อตีนกำลังดูแลอยู่พวกหนูๆอย่าไปกวนพ่อกับแม่เลยนะครับแต่ประทองอยากเช็ดตัวให้แม่หอมค่ะพ่อตินเช็ดตัวให้แม่หอมทั้งคืนแล้วเด็กๆรีบทานข้าวกันเถอะจะได้ไปโรงเรียนกันวันนี้ประทองประทูจะได้ไปเรียนที่เดียวกับมิราและนิรินนะ ลุงโคทำเรื่องย้ายโรงเรียนให้กับพวกหนูเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับป้าทองและประทูเอ่ยขอบคุณ พร้อมกับส่งยิ้มให้กับนิโคลัส พ่อโคคะพ่อโคมียาลดไข้ที่กินแล้วหายป่วยเร็วด้วยนี่คะทำไมพ่อโคไม่แบ่งให้แม่หอมสักเม็ด แม่หอมจะได้หายป่วยไวๆค่ะ มิราเอ่ยถามอย่างไร้เดียงสา มิรา หนูรู้ได้ยังไง โรสลินเอ่ยถามลูกสาวตัวน้อยของเธอ ก็มิราเคยเห็นพ่อโคกินนี่คะแม่ หนูถามพ่อโคว่ายาอะไร พ่อโคบอกว่าเป็นยาลดไข้ของผู้ใหญ่ไม่ให้เด็กยุ่งค่ะ โรสลินได้ฟังคำตอบจากปากของลูกสาวตัวน้อยของเธอ ถึงกับตวัดสายตามองหน้าสามีทันที อีกแล้วใช่ไหมในโค อีกแล้วอะไรรถ ฉันเปล่า ฉันเปล่านะ พี่โคไม่ได้ทำอะไรเลย นิโคลัสหลบสายตาของเมียรัก ก่อนที่จะตักอาหารเช้าเข้าปาก รสรินถึงกับถอนหายใจออกมาแรงๆ สามีของเธอมันร้ายกาจจริงๆ
จบตอนที่ 33 ไม่ทันได้จีบ ในนิยายเสียงเรื่อง ผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ